ครับ
แต่ตอนแรกๆเป็นเลข9เนาะ 4
เลข 9
อ่า
ตอนแรกเป็นเลข 9ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
4 2 9 ทีนี้มาเปลี่ยนเป็น 420
อยู่ดีๆเลข9กระเด็นออกหลุดมาเลยนี่นะครับหลุดอยู่
กระเด็นออกเลย
นะครับ
ตรงนี้นะครับนี่หลุดอยู่ตรงนี้
อืม
เลข9 นี่หลุดอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
กระเด็นออกมานะครับ
แกให้แล้ว
เนาะ
ก็กลายมาเป็น
420
วันนี้เรานึกยังไงก็
อืม
42 อาจจะเป็น 420ก็ได้อยู่ดีๆก็อยากจะมา
ไม่รู้เนาะก็ จิตโดนใจถึงจะไม่ได้มากลางวัน ก็โดนจิตโดนใจให้มา
ให้มาจนได้
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็คงรอคอยวันนี้
อยากให้เรามา
ค่ำคืนนี้แล้วโค้งนี้ ผมอยากให้ท่าน
นะครับ
เขียนใส่กระดาษแล้วก็เอาไปในส่วนลงเลขอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี้เราก็
ก็คิดว่าจะเป็นตัวเดียวกัน
ได้เตรียม
นะครับก็มีคนมาจุดพบนะ เมื่อกี้แม่จุดไว้ตรงไหน
ดอกไม้แต่ของ
ของแม่ตรงโน้น
อ๋อคุณแม่จะจุดไว้ตรงนี้นะครับ
คุณแม่ที่เคยเห็นนี่ก็เตรียมดอกไม้เป็นขันห้าขันแปดนะ
คุณแม่ก็
มาขอเพราะว่าตามที่เราเคยทำนะพี่นะ
ครับเราก็มาตลอดมาเราก็บอกท่านตลอดนะครับ
เขาไม่ใช่อะไรนะ
ตัวนี้
บอกนะ
มาขอให้ท่านตลอด
689 ใช่ไหมครับ
พวกผมจะเตรียมมากันอย่างนี้นะฮะตลอดเลยนะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูก่อน 689 จริงๆนะครับ
มีคนมาจุดเจอ 689นะ
มีคนจุดไว้แล้ว
ในส่วนที่
ครับก็หลักกิโลนี้นะครับ ก็หลักกิโลที่หลายคนนะครับก็ติดตามนะครับแน่นอนนะครับ
ได้ตัวใด อยู่ตรงนี้เอาพี่คนลุกแล้วครับ
ที่สัมผัสเจอนะครับ
อยู่ตรงนี้เขาก็สัมผัสได้เพราะว่า
สัมผัส
อืม
ในส่วนตัวนี้อาจจะเหมือนเดิมครับเพราะว่าแกจำได้ว่าผมเคยมาเราลุ้นไปตามๆกัน
เลข
อืม
ที่ 8เลข
นะครับ แต่ว่า
26
ในส่วนนี้
226ครับ
ถ้าท่าน
6 ที่ 8 226งวดที่ผ่านมานะครับทำไมถึงบอกว่า
ผู้ชม หลายๆท่านที่ชมผ่านช่องทางนี้ ท่านชอบเลขอะไรอะไรในส่วนหลักกิโล
ทำไมเขาว่า 667
หรืออยากจะสื่อหรือว่าอยากจะ
ฝั่งนู้นนะครับมีเลข6 ฝั่งนี้มีเลข7 นะครับได้
มาร่วมทำบุญ
เขาว่า
ว่า
เนาะ
420เนี่ยเลย
067 นะครับแต่ผู้คนก็ยัง
ค่ำคืนนี้อาจจะไปฝันหรือโดน
ไม่แม่นเนาะ
ศรัทธายังมากราบไหว้แล้วก็มาให้
จิตโดนใจว่า ท่านอยากทานอะไรหรืออยากเราอยากจะทำบุญให้
แล้วก็ งวดที่แล้วก็มีคนที่เขาเคยเห็น
เนาะ เอาเป็นว่าถ้าเราจะทำบุญหนึ่งของหลายๆท่านที่อยากทำขอให้
มาส งสาร เคยแต่ก็มาเข้าตอนที่เรา
มีโชคร่วมกัน นะครับ
นะก็
ในค่ำคืนนี้
นั่นจริงๆด้วยเลข2
เราก็พยายามติดต่อที่เราจะมา
2มา
ขอ
2 มา 420 คุณ
สองมาแล้วใช่ไหมครับ
เขาแต่ก็ยังไม่มี
พี่บอกว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าจะเป็น 420ไหม
ผลตอบรับนะครับ
สองอะไรครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาติดตามชม
จะเป็น 420 ไหม
กับธูปเสี่ยงทาย
นะ
คุณแม่ที่มาจุดนะครับนี้กับหลักกิโลนะครับหลักกิโล
แต่ในศาสตร์ของตัวเลข ก็จะมี 226นะย้ำ
หลักกิโล นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมดูถึงตัวเลขที่จะ
226
จุดเสร็จแล้วจะได้ตัวเลขอะไร
0
ตัวเลขที่ก่อนหน้านี้นะครับ
6
ที่เราเห็นนะครับ
8
ที่เรา 9ไม่ใช่6 2 7 ครับ
7 ท่านมาอยู่ตรงนี้ ท่านก็รู้นะ
689นะครับก็มี689นะครับที่ธูปเสี่ยงทายนะครับ
รับรู้ แต่ ในส่วนที่เราจะสื่
ที่ธูปเสี่ยงทายที่
อนั้นมันก็เป็นอะไรที่แบบ
ที่เห็นแล้วมีเลข 689 นะครับ
เหนือธรรมชาติมากไป
เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูถึงตัวเลขที่จุดทิ้งไว้นะครับ
แต่ในส่วนของตัวเลขโดนจิตโดนใจตรงนี้ 10 กว่างวดติดนะไม่เคยพลาด
คุณแม่จุดทิ้งไว้เมื่อกี้ว่าจะได้ตัวเลขอะไรเพิ่มเติม
นะฮะ แต่ในส่วนนั้นอ่ะมันจะเห็นอะไรหรือว่าโดนจิตโดนใจให้ในตรงนี้
หรือว่ายังไง มา ติดตามดูกัน
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเอามาอะไรมาให้ท่าน แล้วท่านต้องการอะไรแต่ถ้าเข้างวดนี้จริงๆผมจะร่วมกับคนที่ดูกับผมตรงเนี้ยประมาณ 800-900 คนเนี่ยอยากจะทำบุญให้นะ ใครจะร่วมทำบุญกับพวกผมหรือว่าฝากทีมงานพวกผมมาทำบุญ จะเอามาอุทิศส่วนกุศลให้กับเขามากกว่า นะครับผมขอสัญญาในจุดนี้นะ ถ้าเลขหลักกิโลมา เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆ ในส่วนนี้ก็ไม่ว่ากัน หรือเรามีโชคร่วมกันกับทีมงาน FC
สองจริงๆด้วยเห็นไหมนะ
ที่ทางสงฆ์เล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ท่านได้อิ่ม น้ำสำราญหรือว่าอิ่มบุญ ในส่วนของศาสตร์พวกนี้ก็จะเป็นที่เรามองไม่เห็นในส่วนของวิญญาณ ก็จะมีในส่วนของเป็นบุญกุศลที่ได้รับ นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมอนุโมทนา หรือว่าทำบุญกรวดน้ำให้กับท่าน นะครับ หรือว่าท่านไม่ทำที่นี่อาจจะไปทางนู้นก็จะนึกถึงท่านว่าท่านที่อยู่หลักกิโลตรงนี้ก็ใส่บาตรตอนเช้า
ไม่ใช่
มันจะเป็นช่วงเข้าพรรษา ถ้าช่วงเข้าพรรษาแล้วมันจะเป็นค่อนข้างยาก
เนี่ย เออ
นะครับ
นี่
นะ ในส่วนนั้นถ้ามองจริงๆข้างหลังจะเห็นเป็นรูป มันจะเหมือนท่านยืนมองเราอยู่ นะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล นะ อยากให้ตื่นขึ้นมาแล้วใส่บาตรแล้วก็นึกถึงตรงเนี้ย ตรงที่ท่านได้เห็นได้ชมกันเนี้ย นึกถึงแล้วกรวดน้ำให้ท่านก่อนท่านจะไปหาหยิบ ตัวเลขตัวเบอร์ในส่วนนั้นนะครับ เราก็ อยากจะหมดหนี้หมดสินกันทุกคน อยากจะพอได้ตั้งเนื้อตั้งตัวกันทุกคน แต่ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ นะในส่วนนี้ผมก็ นะครับ
อยู่นี่นี่นะ
ไหน
แตกลมแรง
420ครับผม
420 0 0 เลยถ่าย
420อ่ะพี่โอถ่ายก่อนนะ
0 0 เร็วๆ
4
เห็น
ถ่ายเอา
2 0
ไหมฮะ
0 0ค่ะ0
เพราะลมแรงแล้วฝนลงฮะ
0 0 0 0ตายตัว ศูนย์จริงๆนั่นน่ะ ศูนย์จริงๆ
ศูนย์ไหม
ศูนย์จริงๆ
มันจะแตกไหม
4
29 429
2 6 429ก็ได้ 426 ก็ได้
โอ้สวย
429 426เลขในนี้นะ
6กับ 9ตัวเดียวกันนะ
เลข2กับเลข6ที่นี่มีนะครับ
ตัวเดียวกันไหม เอาแม่เอานี่หลบไปหน่อย
429 นะครับ 429นะครับ
ท่านดูเอานะฮะในส่วนของทีมงานจุดได้ตรงนี้นะฮะ4กับ 4 2 9
429 นะครับ
เอาเก้ามาตัวสุดท้ายตัวนี้
6 กับ 9ตัวเดียวกัน นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็ FC ที่ถูกหลายๆคนก็ ไม่พลาดกัน
มาถวายน้ำแดงน้ำหวานกันหลายๆคนก็มาถวายกันนะครับ
ครับ ก็ ในจุดนี้ก็สัญญาแล้วนะ ถ้าเข้าในจุดนี้หรือมาจุดนี้ เราจะร่วมทำบุญเล็กๆกัน
269นะครับ
นะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนถ้ามีตัวเลขเกี่ยวกับหลักกิโลนี้เราต้องสัญญากันนะ
ศูนย์ตัวแดงเลยโอ้แดงเลยครับศูนย์
เขาให้ศูนย์แล้ว
ครับผม
นี่แดงเลย
หัก
แกให้
แดงโล่
ออกเลยกระเด็น
เห็นไหม
เลย
ออกเลยนะเลข9กับ
นะครับ เราชัดๆกันตรงนี้เลย
เลข9 เมื่อกี้กระเด็นออก
เลข 9กระเด็น
แกให้
เลข
ออกเป็น
ศูนย์แล้ว
9เป็น 0นะ
ศูนย์ศูนย์แดงเลยเนาะ
กลายศูนย์เลย
โน่
โอ้โหแดงโล่เลยครับ
นะฮะ
เลข 9เลข
นะครับ
เป็นศูนย์
9ไป กระเด็นเป็นศูนย์เลย
ครับผมในส่วนทางนี้ทาง
ไม่แน่นะ
Khon Surin TV ก็ดีนะฮะแต่วันนี้พี่แกติดธุระพี่มาไม่ได้ก็ชมผ่านทางช่องทางนี้ก็ขอบคุณเพราะหลายๆ
อาจจะ 60 90อะไรก็ได้
420
รอบเราก็มาร่วมอนุโมทนาด้วยบุญตลอดเลย
นะครับ
420 429
420นะ มาแรงนะครับอั้นไหมครับ
420 นะครับ
จัดแล้วครับผมเนี่ยนะ
เนี่ยลมแรงมากครับตอนนี้ลมแรง
เอานี่นะผมบอกเลยแวบๆนะนี่แวบๆมาเลยนี่จัดแล้วนะ จัดแล้วนะ
โอ้โหเป็นศูนย์ก้น
เห็นไหม
ใช่
420 แดงจึงคืน
นะฮะ
420
แดงจึงคืนเลย
แดงจึงคืงเลย
ท่านเปลี่ยนให้เป็น 420ใช่ครับผม
ใช่ ท่าน
เออ
นะ
จะเปลี่ยนให้เป็น 420เลย
เปลี่ยนแปลงให้แล้ว
ครับ
ใช่ครับดู
420 เลยนะคะ
แต่ตอนแรกๆเป็นเลข9เนาะ 4
เลข 9 แรกเป็นเลข
ใช่
4 2 9 ทีนี้มาเปลี่ยนเป็น 420
9ตอนนี้เปลี่ยนเป็น อยู่ดีๆเลข9กระเด็นออกหลุดมาเลยนี่นะครับหลุด
กระเด็นออกเลย
นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับนี่หลุดอยู่ตรงนี้
อืม
เลข9 นี่หลุดอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
กระเด็นออกมานะครับ
แกให้แล้ว
เนาะ
ก็กลายมาเป็น
420
วันนี้เรานึกยังไงก็
อืม
42 อาจจะเป็น 420ก็ได้
ไม่รู้เนาะก็ ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิตดลใจถึงจะไม่ได้มากลางวัน
อยู่ดีๆก็อยากจะมา
ก็ดลจิตดลใจให้มา
ให้มาจนได้
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็คงรอคอยวันนี้
อยากให้เรามา
ค่ำคืนนี้แล้วโค้งนี้ ผมอยากให้ท่าน
นะครับ
เขียนใส่กระดาษแล้วก็เอาไปในส่วนลงเลขหลักกิโลนะ เอาไปเสี่ยงแล้วใต้หมอนนะครับ
อืม
เอาไปเสี่ยงไว้ใต้หมอน ท่านลองทำดูนะ
หลังจากที่เรา
ท่านลองเขียนใส่กระดาษในศาสตร์ของตัวเลขนะ เขียน2 2 6 เขียน
นะครับที่เรา
สันเนาะ
8 เขียน8แล้วเขียน7แล้วก็เขียนตัวเลขที่ท่านเห็นกับพร้อมพวกผมในวันนี้แหละ
อืม
เขียนเข้าไปแล้วก็เอาไปพับไว้ใต้หมอน อธิษฐาน นะครับ ถ้าเรามีบุญร่วมกัน อนุโมทนาด้วยกัน เอาอาจจะเข้าพรรษา
เนาะ งามแม่งเนาะเบิ่งเลขศูนย์
ถ้าเข้าพรรษาแล้วท่านอาจจะไปก็ได้
อืม
เดี๋ยวเทียนมาถวายเข้าพรรษาช่วงเข้าพรรษาแก
นะ ผมบอกเลย งวดนี้อาจจะเป็นงวดที่แบบว่าก่อนเข้าพรรษานะ
420 ชัดเนาะ
420ค่ะ
เออ 420
แอนน่ะหมด
ติดตามชม
ท่านเห็นอะไรท่านก็ชี้บ่งกันได้นะ
42
แบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะ
อืม
420 429 ตอนแรกเป็น 29
ผมเอาซูมให้ชัดๆนะ ในส่วนของ
แต่แกไม่แน่ใจแกก็เลยบึ้ง20ให้เลย
อืม
แม่ว่าไงแม่เห็นเนี่ยบึ้งไม่แน่ใจ
บึ้งเป็นตัวแดงเลยบึ้งปุ๊บ
คล้ายๆ
420
แดงเลย
ว่าเองพวกเองไม่ต้องสับสนหรอกแค่ให้เลยนี่ชัดๆ
เออ
เออ
เพราะว่า
แค่ศูนย์อ๋อนี่ออกเลย
ผมนี่เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบมาครั้งแรกแล้วโดนตลอดเลย แล้วมางวดนี้เป็นงวดที่
เป็นศูนย์ให้เต็มเต็มแหละดูเป็นวงกลมตีวงกลมให้โอ้โหดูสุดยอดเลย 420
เห็นไหมแม่เห็นอะไร เห็นอะไร ว่า
420
ค่ะ
จัดเต็มไหม
ใช่
420เลยค่ะ
แต่ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ
เอาให้
เราไม่แนะนำให้ท่าน นะครับ
ผู้ชายยืนมองอยู่ขวามือ
ผู้ชายยืนมองอยู่ขวามือ
ผู้ชาย
ก็พี่หนูไงไหนขวามือตรงไหน
มีคนน่ะก็ผมก็บอกแล้วว่า
ว่าเห็นเออ
ท่านยืนดูท่านยืนรอเพื่อให้ผมมาตรงนี้ วันนี้นะผมวิ่งทั้งวันนะตั้งแต่ศรีสะเกษนะถ้าใครจะติดตามผมจะรู้เลยผมไปแต่ผมก็อดใจที่จะ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมไม่ได้ ถึงได้ต้องมาเนี่ยดึกขนาดไหนก็ต้องมานะครับ เรามาไม่กี่คนนะครับ วันนี้เรามาแค่นี้นิดหน่อย นะครับ
งามเนาะ เด็กสวยมากเลย
อืม เลขสวยอีหลี
ถ้าใครไม่ทันก็แบ่งบุญกันแล้วก็อันนี้กันนะครับ ในส่วนของกลุ่ม เลขหลักกิโลผมก็จะไปตั้งเป็นกลุ่มนะฮะ เพื่อจะแบ่งปันนะครับ ในส่วนนั้นก็จะตั้งไปเผื่อใครอยากจะทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อจะ ให้ก็นึกถึงในจุดนี้นะครับ FC หลายๆท่านก็คงจำเสียงผมได้นะครับแล้วก็ร่ำรวยโชคดีทุกท่านทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับดึกแล้วร่ำรวยโชคดีเด้อ
ฝันดี
ใส่บาตรฝันดีทำบุญเหมือนที่ผมพูดแล้วดูย้อนหลังถ้าไม่ทันนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาสอบถามกันต่อนะครับสวัสดีครับสาธุสาธุเดี๋ยวได้ทำบุญร่วมกันแน่นอนครับผม
คนเบิ่งบักหลาย
เดี๋ยวจะดูตัวนี้ก่อน ดูอันนี้เหมือน อันที่เขาจุดไว้เนาะ689อันนั้นก็420 420
อันนี้ไม้นี้เลื่อนคอไม่ได้ <laughs> ปึ๊บนี่นะฮะท่านเห็นทันไหมครับ420ก็ได้มอดดับไปแล้ว
เพราะว่าบ่หมอดออก
นะครับ
ย้านมันไหม้
ก็จะทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้เพราะว่าเน็ตก็เริ่มสะดุดฝนฟ้าก็จะตก
เริ่มสะดุดคน
นอนหลับฝันดี
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ
มีเงินใช้
นี่นะครับช่อง
นะครับ
หลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นช่องวีมิช่อง
กองทูบพี่ กับผ้า
พีนิวแล้วก็ช่อง
ดู
เด้อมีร่วมรุ่นกันลูก
Khon Surin tv นะครับ
สัญญาว่า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผม
จะ มาร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญร่วมกัน
สำหรับวันนี้ก็
นะครับ
ขอให้คุณผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนกันแล้วกันนะครับขอให้ร่ำรวยเฮงๆ
ในส่วนนี้ เพราะเราไม่ทิ้งกัน